สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวค้นคนข่าวในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้
สวัสดีครับ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็ย้อนพาท่านผู้ชมกลับไปในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับชมข่าวสำคัญนะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณจากโรงพยาบาลศิริราช ไปพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังในการพิธีสรงน้ำพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์รอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานน้ำสรงพระศพ เสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระศพลงพระโกศตำรวจหลวงเชิญพระโกศพระศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทประดิษฐานบนพระแท่นแว่นฟ้าทอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะพระศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงทอดผ้าไตรหนึ่งไตรบนโต๊ะที่พระภูษาโยงพระสงฆ์สิบสองรูปในแปดสิบหกรูปสดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุก หน้าพระแท่นเตียงพระสวดพระอภิธรรมแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเวลา
ครับ
สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระวันรัต สมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรเชิญพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจากตึก แปดสิบสี่ ปีโรงพยาบาลศิริราชไปประดิษฐานณพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังเพื่อถวายน้ำสรงพระศพ มีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ธีรวัฒน์กุลธนันท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลตลอดจนแพทย์พยาบาลและประชาชนเฝ้าส่งเสด็จด้วยความอาลัย
ครับก็มีข้าราชการมีประชาชนมีคณะครูนักเรียนโรงเรียนในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีรับเสด็จเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เพราะว่าพระองค์นั้นทรงรับสถาบันและองค์กรต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์กว่า สามสิบ แห่งนะครับทั้งด้านการศึกษาการสาธารณสุขกิจการลูกเสือเนตรนารีอาสาสมัครรักษาดินแดนตลอดจนการสังคมสงเคราะห์อื่นๆด้วยนะครับ เมื่อครั้งที่ทรงศึกษาอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับที่ประทับณประเทศอังกฤษ
ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นก็ได้พระราชทานพระวโรกาสให้ชาวไทยในอังกฤษได้เฝ้าและพระราชทานพระกรุณาธิคุณแก่กิจการต่างๆอยู่เสมอนะครับ และในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองก็อุทิศพระองค์เสด็จไปทรงบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือทหารและผู้ประสบภัยสงครามที่สภากาชาดอังกฤษด้วยนะครับ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอและพระชนนีเสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นการถาวรในปีพศ สองพันห้าร้อยสอง
ครับ
นะครับ ก็คือเสด็จกลับประเทศไทย สองพันห้าร้อยสอง นะครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ แล้วก็ในวันนี้เช่นกันนะครับทางด้านของรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
ก็ได้มีการออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีสิ้นพระชนม์ โดยระบุว่าตามที่มีประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีสิ้นพระชนม์ลง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นรัฐบาลได้รับทราบด้วยความโทมนัสอย่างยิ่งและได้พิจารณาเห็นว่าโดยที่สมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมีพระกรุณาธิคุณต่อพสกนิกรชาวไทยตลอดมาจึงเห็นสมควรประกาศให้สถานที่ราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสามีกำหนด สิบห้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปและให้ข้าราชการลูกจ้างพนักงานของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจไว้ทุกมีกำหนด สิบห้า วันยกเว้นวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มี การเชิญนะครับประชุมครม.นัดพิเศษนะครับวันจันทร์ที่
อืม
หนึ่ง สิงหาคมนี้เพื่อที่จะเตรียมงานพระราชพิธีพระศพสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีให้สมพระเกียรติด้วยนะครับ
ซึ่งในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์นั้นก็ความจริงก็ไม่มีการประชุมครม.แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
หมดแล้วนะครับแต่วันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้เรื่องเดียวนะครับเรื่องสำคัญก็เรื่องเตรียมงานพระราชพิธีพระศพนะครับ ก็จะมีการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับวาระเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นช่วงที่ประชาชนนะครับวันนี้ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นมานะครับ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ก็ได้นะครับ เข้ามาลงนามนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่หนึ่ง
ครับ
ครับ